91 ก้าวทันโรคกับแพทยสภา
919 ทันโรคกับแพทยสภาวันนี้นะคะกับรองศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์เฉลิมรัตน์บัญชรเทวกุลนะคะคุณหมอเป็นอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารกลุ่มงานอายุรศาสตร์โรงพยาบาลราชวิถีราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีคุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณปุ้มนะครับ
ค่ะคุณหมอขาเรื่องของมะเร็งตับเนี่ยคนไทยเราก็ดูเหมือนเสียชีวิตจากโรคนี้เป็นอันดับต้นๆด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ โอ้ใช่ครับจริงๆแล้วถ้าดูข้อมูลของมะเร็งทั้งหมดเนี่ยนะครับสำหรับประเทศไทยเนี่ยมะเร็งตับนี่ถือว่าเป็นมะเร็งตับที่ เป็นมะเร็งที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตมากที่สุดนะครับ
อ๋อ
อันดับหนึ่งเลยครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายมากกว่าครับ
อืมสาเหตุส่วนใหญ่มาจากอะไรอะคะคุณหมอ
คือมะเร็งตับเนี่ยครับมันจะเป็นมะเร็งที่ถ้าคนที่ตับปกติเนี่ย
ค่ะ
โอกาสเกิดมะเร็งตับมันจะน้อยมากๆครับ
อืม
คือเกือบทั้งหมดของมะเร็งตับเนี่ยจะเกิดในคนที่เป็นโรคตับอยู่เดิมแต่ว่าโรคตับเรื้อรังพวกนี้จริงๆไม่ได้จำเป็นต้องมีอาการเลยครับซึ่งโรคตับเรื้อรังหรือตับแข็งที่มันจะเป็นสาเหตุของมะเร็งตับเนี่ยที่เราเจอบ่อยๆนะครับก็คือไวรัสตับอักเสบโดยเฉพาะไว้รัสตับอักเสบ
ค่ะ โอ
B
ค่ะ
ครับแล้วก็พวกแอลกอฮอล์แล้วก็ไขมันเกาะตับแบบที่เราเจอในคนที่อ้วนหรือเป็นเบาหวานอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คนที่เป็นไวรัสตับอักเสบบีแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็คนที่เป็นไขมันเกาะตับอันนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งตับหมดเลยเหรอคะ
ก็จะเพิ่มความเสี่ยงครับเพียงแต่ว่า
เอาเพิ่มความเสี่ยงอืม
มัน ใช่ครับแต่ก็ต้องอย่างเช่นคนที่เป็นไขมันพอกตับหรือคนที่ดื่มเหล้าเนี่ยก็ต้องเป็นเยอะพอสมควรนะครับแบบว่าดื่มเหล้าปริมาณค่อนข้างเยอะดื่มเป็นประจำหรือเป็นไขมันพอกตับที่แบบ
ค่ะ
ไม่ได้รักษาจนมันจะเป็นตับแข็งแล้วอะไรแบบนี้ครับ
อืมแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยเรื่องของการดื่มมากดื่มน้อยเนี่ยมันอยู่ที่ตับแต่ละคนด้วยนะคะคุณหมอใช่ไหมมันก็แบบรับได้ไม่เท่ากันนะเนาะ
อ๋อใช่ครับเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีว่าถ้าอย่างสมมติผู้ชายดื่มเป็นครั้งคราวไม่ได้ดื่มแบบประจำทุกวันเนี่ยถ้าวันหนึ่งไม่เกิน2แก้วหรือผู้หญิงวันหนึ่งไม่เกิน1แก้วอย่างนี้ก็ยังถือว่าเป็น กลุ่มที่ดื่มที่มีความเสี่ยงน้อยที่จะเกิดโรคตับจากเหล้าครับแต่ถ้าเกิดมากกว่านี้หรือว่าดื่มเป็นประจำเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงแต่ว่าแน่นอนว่าแต่ละบุคคลก็แตกต่างกันครับบางคนกินเหล้าได้เยอะไม่เมาอะไรเงี้ยครับมันก็มี
อืม อาค่ะ อา <chuckles> บางคนบอกก็ดื่มมาตลอดชีวิตก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยคืออย่างที่บอกว่าตับแต่ละคนมันไม่เหมือนกันมันรับได้ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นก็คือแบบอย่าได้ประมาทเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าไอ้คำว่าไม่เป็นอะไรเนี่ยบางทีมันต้องไปตรวจนะครับเพราะว่า
อา
ลักษณะของโรคตับที่สำคัญเลยเนี่ยที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไวรัสตับอักเสบการดื่มแอลกอฮอล์หรือไขมันพอกตับเนี่ย
ค่ะ
พวกนี้มันจะไม่มีอาการเลยครับจนกว่าจะเป็นมากจนถึงขั้นตับแข็งระยะ ที่รุนแรงแล้วครับในช่วงที่เขาตับอักเสบตับเริ่มทำงานไม่ดีเนี่ย
อืม
เราจะไม่มีอาการหรือมีอาการที่ไม่เฉพาะเจาะจงครับดังนั้นในกลุ่มที่แบบมีความเสี่ยงเนี่ยบางทีมันต้องไปตรวจเลือดตรวจอัลตราซาวด์ดูสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ อืมไม่ชอบเลยคุณหมอโรคที่แบบว่าไม่มีอาการเตือนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ชอบเอาซะเลยและไอ้โรคนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะคุณหมอมันไม่มีสัญญาณอะไรสักนิดหนึ่งที่จะบอกเราเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ อันนี้หมายถึงมะเร็งตับหรือว่าโรค
ใช่ค่ะ มะเร็งตับมะเร็งตับ
พวก อ๋อถ้ามะเร็งตับเนี่ยถ้าเราโอเคอาการของมะเร็งตับนะครับถ้าเกิดมีอาการก็เช่นว่าอาจจะมีอ่อนเพลียกินไม่ได้น้ำหนักลดท้องโตมีน้ำในท้องปวดท้องถ้าเกิดมีอาการพวกนี้ครับก็คือถือว่าต้องรีบไปพบแพทย์แล้วแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มะเร็งตับเนี่ยมีอาการเนี่ยมักจะเป็นระยะที่รุนแรงและรักษา
ค่ะ
ได้ผลไม่ดีหรือรักษาไม่ได้แล้วครับดังนั้น
อ๋อ
มะเร็งตับเนี่ยเราต้องดูว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วไปตรวจเลือดตรวจอัลตราซาวด์ก่อนที่เราจะคือป้องกันดีที่สุดครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นเนี่ยก็คือต้องวินิจฉัยตั้งแต่มันเล็กๆอะครับแล้วมันจะรักษาได้
อืม อืมคุณหมอพูดถึงกลุ่มเสี่ยง
ซึ่งเนี่ย
อ่ะคุณหมอพูดถึงกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงนี่คือใครกลุ่มไหนคะ
ก็กลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นโรคไวรัสตับอักเสบ B และตับอักเสบ
ค่ะ
C เรื้อรังนะครับ
อ๋อตับ C ด้วยเหรอฮะ B กับ
ซึ่ง คน
C
ตับ C ด้วยใช่คนที่เป็นไวรัส
อ่า
B เนี่ยไวรัสเล่าให้ฟังก่อน ไวรัส B เนี่ยเจอบ่อยมากในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะคนที่เกิดก่อนปี
ค่ะ
2535 ซึ่ง
อืม
ยังไม่ได้มีวัคซีนสมัยนั้นก็คืออายุ 30 ปลายๆขึ้นไปเนี่ยนะครับโอกาส100คนเนี่ยจะเป็นไวรัส
ค่ะ
B สัก 4-5 คน ครับ
อ๋อ
ยิ่งถ้าเกิดในครอบครัวนั้นน่ะมีคนเป็นมีญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยเป็นเนี่ยยิ่งโอกาสมากขึ้น
อ๋อค่ะ
ครับดังนั้นถ้าไม่เคยตรวจเนี่ยจริงๆแล้วอันนี้ กระทรวงสาธารณสุขเลยไปขอตรวจได้เลยในคนที่เกิดก่อนปี 2535 น่าจะเช็คสักครั้งว่าเราเป็นไม่เป็น
ค่ะ
ครับโดยเฉพาะถ้ามีญาติเป็นอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงครับส่วนถ้าเกิดเป็นไวรัสซีเนี่ย
อืม
อันนี้มันจะติดต่อทางพวกทางเลือดหรือว่าเพศสัมพันธ์ที่มีความเสี่ยงดังนั้นถ้าเกิดเรามีประวัติเคยรับเลือดตั้งแต่สมัยก่อนหรือแบบเราอาจจะสักเฟิกนู่นนี่ที่ไม่สะอาดหรือเคยใช้ยาเสพติดแบบที่มันมีเข็มมีอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ควรไปตรวจครับ
อืมค่ะ
นี่คือไวรัสตับอักเสบ ครับส่วนเรื่องแอลกอฮอล์ก็อย่างที่พูดไปครับคือถ้าเกิดกินเหล้าปริมาณค่อนข้างเยอะและกินเป็นประจำเนี่ยอันนี้ก็น่าจะไปตรวจสุขภาพตับครับแล้วก็ไขมันพอกตับ
อืม
อันนี้เจอบ่อยมาก
ค่ะ
ครับก็คือจริงๆมันก็คล้ายๆกับเราอ้วนแต่มีพุงเนี่ยครับเห็นว่าไอ้พุงเนี่ยไขมันแทนที่มันจะอยู่ในพวกพุงเราใช่ไหมครับมันจะไป
ค่ะ
แทรกอยู่ในเนื้อตับเลยซึ่งในกลุ่มเนี้ยเราก็จะเจอในคนที่อาจจะอ้วนแบบลงพุงนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเบาหวานเป็นอะไรร่วมด้วย
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
จะเยอะครับ
ค่ะกลุ่มเสี่ยงแต่ละกลุ่มที่คุณหมอพูดถึงไม่ว่าจะเป็นไวรัส บีไวรัสซีดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าจะเป็นไขมันเกาะตับเนี่ยวิธีการตรวจคัดกรองเนี่ยเหมือนกันไหมคะและจะตรวจโดยวิธีไหนบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตรวจเลือด ครับก็ตรวจเลือดแบบพื้นฐานนี่แหละครับว่าการทำงานของตับเป็นยังไงตรวจเกี่ยวกับว่ามันมีเชื้อไหมไวรัสอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องไขมันพอกตับเนี่ยหรือไขมันเกาะตับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้อัลตราซาวด์ดูอันนี้คือในเบื้องต้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอโรคแล้วเราจะประเมินความรุนแรงเราก็อาจจะมีการ
อา
เจาะนับไวรัสหรือว่าตรวจวัดพังผืดตับนู่นนี่ที่มันแบบลึกลงไปอีกครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเจาะเลือดง่ายๆกับอัลตราซาวด์ครับ
อืม อ๋อแค่เจาะเลือดเนี่ยเราก็หาความเสี่ยงจากคนที่เป็นไวรัสบีกับไวรัสซีได้แล้วเหรอคะ
ได้ครับได้
อ๋อแต่ไขมันพอกตับอะคุณหมอบางทีเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปตรวจเนาะแต่ว่าเราไปอัลตราซาวด์ช่องท้องบนล่างอะไรเงี้ยบางทีมันก็เผอิญเจอเหมือนกันนะใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้มันเจอบ่อยมากเพียงแต่ว่า โอเคมีไขมันพอกตับเนี่ยมันก็ไม่ดีในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าในโรคไขมันพอกตับเนี่ยซึ่งคนไทยเป็นกันโอ้โหเป็นหลายล้านคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือมันก็จะมีกลุ่มที่จะมี เป็นโรคที่รุนแรงและมีความเสี่ยงครับซึ่งอันนี้อาจจะต้องดูจากหลายๆอย่างครับซึ่งในกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องการการ
อืม
ติดตามรักษาที่เข้มข้นแล้วก็อาจจะมีการคัดกรองมะเร็งตับแต่ว่าถ้าเรามีไขมันพอกตับที่ไม่ได้เป็นรุนแรงอะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้ถึงกับซีเรียสต้องคัดกรองมะเร็งตับนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ อืมคราวนี้เนี่ยคนที่เป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างเช่นพอไปตรวจปุ๊บเนี่ยอ้าวเราเป็น ไวรัสบีไวรัสซีหรือว่าจะเป็นไขมันเกาะตับก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้เนี่ยเราจะต้องดูแลตัวเองยังไงอะคะ
คือถ้าเป็นไวรัสบีเนี่ยอันนี้เราควรจะต้องปรึกษาแพทย์แน่นอนละ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะมียาต้านไวรัส นะครับซึ่ง
ค่ะ
ในจริงๆเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะต้องกินยกเว้นคนที่มั่นใจว่าโรคสงบจริงๆก็จะใช้ติดตาม
ค่ะ
ครับแต่การกินยาต้านไวรัสของไวรัสบีเนี่ยมันต้องเข้าใจว่าโรคนี้มันไม่ค่อยหายขาด
อืมค่ะ
นะครับดังนั้นมันการรักษาระยะยาวแต่ก็มีคนที่หายก็มีนะครับแต่ว่าจะเป็นส่วนน้อยครับอันนี้ถ้าเป็นไวรัสบีเนี่ยอันนี้ก็ต้องปรึกษาแพทย์ซึ่งแนะนำให้เป็นแพทย์เฉพาะทางด้วยนะครับเพราะว่า
อืม อืม
นี่มันการรักษามันค่อนข้างเปลี่ยนไป เร็วนะครับคือถ้าแพทย์ที่แบบหมายถึงว่าอาจจะมีบางกลุ่มที่อาจจะไม่อัปเดตเต็มที่อาจจะแบบยังไม่ครับส่วนไวรัสซีเนี่ยปัจจุบันมันรักษาให้หายขาดได้ในคนไข้มากกว่า
ค่ะ อืม
95%
อืมค่ะ
แล้วก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์เฉพาะทางเช่นเดียวกันครับแต่อันนี้มันกินยาต้านไวรัสสั้นๆ3เดือน
อ๋อ
ซึ่งการรักษาไวรัสบีไวรัสซีนี่ใช้สิทธิ์ 30 บาทประกันสังคมอันได้ทุกสิทธิ์เลยนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ รวมอยู่แล้วครับ
อืมคือเราต้องกินยารักษาตรงนี้ก่อนเพื่อที่ว่าจะไม่ได้ลุกลามเป็นมะเร็งใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือถ้าเกิดเราสามารถที่จะ รักษาตั้งแต่มันยังไม่ได้เป็นตับแข็งคือไอ้ไวรัส B ไวรัส C เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยเราจะเป็นตับแข็ง
อืม
แล้วพอตับแข็งแล้วมะเร็งก็จะตามมาอันนี้คือคนไข้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ที่ถ้าเกิดเรารักษาตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ย ก่อนที่จะตับแข็งเนี่ย เราไม่เป็นตับแข็งโอกาสเป็นมะเร็งเราก็จะน้อยแล้วครับ
อา
โดยเฉพาะถ้าไวรัส C เนี่ยก็เหมือนคนธรรมดาเลยแต่ถ้าไวรัส
ค่ะ
B เนี่ยอันนี้อาจจะยังต้องมีการคัดกรองมะเร็งตับอยู่นะซึ่งการคัดกรองในกลุ่มเสี่ยงก็คือการทำอัลตราซาวด์
อืม
ทุก 6-12 เดือนครับ
อืมค่ะโอ้คุณหมอแล้วถ้าเกิดว่าคนที่เป็นทั้งเป็น B หรือเป็น C ก็แล้วแต่เนี่ยแต่ตัวเองไม่รู้ว่าเป็นเนี่ยแล้วก็ดันแบบไปดื่มเหล้าอีกเนี่ยโอ้มันก็จะยิ่งทำให้เสื่อมเร็วขึ้นไหมคะ
ใช่ครับ อ๋อใช่เลยครับมันก็จะเหมือนร่วมกันแบบเร่ง
ทำร้ายตับ
ให้มัน มีตับแข็งใช่ใช่ครับ
อืมค่ะคุณหมอแล้วก็ทราบมาว่าคนที่เป็นไวรัสบีเนี่ยมันมีทั้งคนที่เป็นกับคนที่เป็นพาหะใช่ไหมคะ
คือคนที่เป็นพาหะก็คือคนที่ช่วงเวลานั้นเนี่ยโรคมันสงบอยู่
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งคือโรคมันกำเริบครับแต่คนที่เราใช้คำว่าพาหะจริงๆอาจจะไม่ถูกต้องนะ
อือฮึ
ครับเพราะว่า ในหลายๆโรคเนี่ยคำว่าพาหะคือตัวเขาไม่เป็นโรค แต่ว่าเขาอาจจะแพร่เชื้อไปที่คนอื่นได้ถ้าเขาไป
ค่ะ
อะไรก็ตามเนี้ยครับอาจจะไปแต่งงานพาหะของโรคนู้นแต่ว่าคำว่าไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยพาหะมันก็คือเป็นโรคนั่นแหละครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าสงบอยู่ซึ่งคนที่เป็นโรคเป็นมะเร็งเป็นตับแข็งเป็นอะไรทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่ก็เริ่มต้นจากตอนอายุน้อยๆเป็นพาหะแบบเหมือนสงบทุกคนนั่นแหละครับ
ค่ะ
แต่ว่าพออายุมากพอเริ่ม 30-40 มันจะเริ่มกำเริบครับดังนั้นถ้าเกิดเราไปบอกว่าคนนี้พาหะบางทีเราอาจจะทำให้คนน่ะเขาเข้าใจผิดว่าเฮ้ย
อ๋อ อา
ฉันเป็นพาหะฉันไม่เป็นโรคแล้วเขาก็ละเลยไม่ได้ไปตรวจซึ่งไม่จริงครับก็คือพาหะก็คือต้องก็คือโรคสงบก็ต้องติดตามแหละณจุดหนึ่งเขาว่าจะกำเริบครับ
ๆค่ะ อ๋อเพราะพี่ปุ้มเคยได้ยินเหมือนกันนะมีเพื่อนบางคนบอกฉันเป็นแค่พาหะไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ย <laughs> จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้
อันนั้นน่ะโบราณ
อ๋ออันนั้นคือโบราณ
หมายถึงว่าคือใช่ครับคือถ้าเกิดสมัยสัก 10-20 ปีก่อนนะ
<laughs> ค่ะ
ตอนนั้นน่ะเรายังไม่ค่อยรู้การดำเนินโรคและไม่มียาต้านไวรัสเราก็จะแบบตอนนั้นจริงๆก็ไม่ผิดครับเพียงแต่ว่าบางคนเขาได้รับข้อมูลแบบนั้นแล้วเขาก็แบบ
อืม ค่ะ
บางทีไม่ได้อัปเดตไม่ได้ไปเจอหมออีกเลยเนี่ยซึ่งตอนนี้มันใน
ค่ะ มันเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปมากแล้วครับครับ
อืมเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าไปติดไวรัสบีจากคนที่เป็นพาหะเราก็จะเป็นแค่พาหะอันนี้คือผิดละ
อ่าผิดแล้วครับผิดแล้ว
ผิดแล้วนะคะ คุณหมอแล้วนอกจากไวรัสบีไวรัสซีแอลกอฮอล์แล้วก็ไขมันก่อตับแล้วเนี่ย เรื่องอาหารอะไรเงี้ยมันเกี่ยวเนื่องกับมะเร็งตับด้วยไหมคะ
คือถ้าคืออาหารเนี่ยถ้าไม่ได้ ในคนที่มีความเสี่ยงอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีผลน้อยมาก
อือหือ
ครับ แต่ว่าถ้าเกิดในคนที่แบบมีความเสี่ยงอยู่แล้วแล้วเกิดไปกินอาหารบางอย่างครับเช่น
ค่ะ
อาหารที่ปนเปื้อนสารเอฟลาท็อกซินซึ่งเป็นพิษจากเชื้อราซึ่งมีในสิ่งแวดล้อมพวกนี้ก็จะมีในพวก
อ่า
ถั่วลิสงปลาสลิดนู่นนี่พวกอาหารที่มีการตากแห้งอะครับ
อ๋อ
พวกนี้มันก็อาจจะส่งเสริมให้เกิดมะเร็งตับง่ายขึ้นแต่ถามว่าถ้าคนที่ไม่มีโรคตับกินพวกนี้มันต้องกินเยอะมากๆจริงๆมันถึงคือส่วนใหญ่ไม่ถือว่าเป็นความเสี่ยงอะครับ
อ๋อเพราะว่าบ้านเรามันก็เยอะเหมือนกันนะบางทีกระเทียมหอมถั่วลิสงอะไรเงี้ยพริกแห้งอะไรโอ้เยอะเหมือนกันนะ
เยอะครับ อ๋อ ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นในอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเป็นมาตรฐานเขาเลยแหละว่าเขาต้องสุ่มตรวจวัดว่าไม่มีไอ้พวกนี้เกินเท่าไหร่แต่ว่าประเภทที่เราตากกันเองในเก็บกันเองอะไรเงี้ยครับมันก็มีโอกาสจะเยอะกว่าปกติ
อืม ค่ะ
ครับ
อ๋อก็ต้องเวลาซื้อก็ต้องดูนิดนึงว่าแหล่งที่มาจากไหนอะไรเงี้ยถ้าชาวบ้านมาตากเองขายเองอันนี้ก็ไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ด้วย ก็มันก็คงไม่ได้ถึงกับว่ากินไม่ได้เลยเพียงแต่ว่าถ้าเกิด
อ่ะกินได้อืม
เรามีความเสี่ยงอยู่
ค่ะ
เราก็ไม่ควรจะไปกินพวกนี้เยอะถ้าไม่จำเป็นจริงๆครับ
อืมค่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเรา
แล้วก็ความร้อนทำลายมันไม่ได้
ความร้อนทำอะไรไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่ครับต้มอะไรพวกนี้ไม่ช่วยพวกนี้
อ๋อเหรอบางคนก็บอกว่าอาหารที่แช่ตู้เย็นไว้แบบอย่างข้าวเนี่ยอะข้าวเย็นเนี่ยแช่ไว้2 วัน 3 วันเนี่ยมันก็มีเชื้อราได้อันนี้จริงไหมคะ
อ๋อแต่ใช่ครับแต่อันนั้นมันก็จะเป็นราอีกแบบหนึ่งครับ
ค่ะ
แต่ไอเอฟาท็อกซินนี่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ
อ๋อคนละอันกันแต่ว่าอันตรายเหมือนกันไหมคะ
เชื้อราพวกนั้นมันน่าจะทำให้แบบอาหารที่กินค้างไว้มันจริงๆมันมีโอกาสจะ freeze ไว้ทั้งราทั้งแบคทีเรียทั้งอะไรพวกนี้ครับมันก็จะเป็นเรื่องของการติดเชื้อท้องเสียมีไข้อะไรแบบนั้นซะมากกว่าครับแต่ถ้าในแง่มะเร็งนี่มันเป็นสารพิษที่เหมือน
อืม
ออกมาจากเชื้อราครับมันจะทำให้ยิ่งก่อเป็นหลายอย่างครับ
อ๋อ มันเชื้อราคนละตัวกัน
อ่ะครับคนละตัว
อ่าค่ะอาหารที่เสี่ยงกับทำร้ายตับแล้วนะมันมีอาหารอะไรที่แบบว่าทานแล้วบำรุงตับดูแลตับอะไรเงี้ยมีไหมคะ
จริงๆถ้าตับมันปกติอยู่แล้วไม่มีหรอกครับ
อ๋อค่ะ
เราก็กินอาหารที่ สุกสะอาดมีประโยชน์ balance อะไรอย่างเงี้ยครับแต่อาหารที่มันอาจจะไม่ดีและเราชอบกินกันเกินช่วงหลังนี้ก็คือพวกแป้งน้ำตาลครับว่ามันไอ้พวกนี้มันจะก่อให้เกิดไขมันพอกตับครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อซึ่งถ้าไม่รีบรักษามันก็อาจจะทำให้เป็นตับแข็งแล้วก็เป็นมะเร็งที่ตับได้ด้วยเหมือนกัน
ครับก็ถ้าไขมันพอกถ้าเป็นไขมันพอกตับนะครับ
ค่ะคุณหมอแล้วถ้าเกิดว่า สมมติว่าเรา เริ่มเพลียเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเริ่มทานอาหารไม่ได้เลยพอไปตรวจเนี่ยคือมันระยะไกลแล้วใช่ไหมคะมะเร็งตับ
อ๋อใช่ครับแต่ว่าไอ้การเพลียกับการทานอาหารไม่ได้นี่มันเป็นอาการที่ไม่เฉพาะเจาะจงเนาะ
ค่ะมันก็หลายโรคอืม
มันเกิดได้จากใช่มันหลายเรื่องหลายระบบพักผ่อนน้อยอะไรก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องมะเร็งตับเนี่ยครับถ้าเกิดมีอาการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันคือเป็นเยอะครับ
อืม
ก็จะเป็นกลุ่มที่รักษาไม่ค่อยได้ผลดีครับแต่ว่ามันมะเร็งตับเนี่ยจริงๆถ้าเรา
อ๋อ
รักษาตั้งแต่ระยะแรกเนี่ย
ค่ะ
มันหายขาดได้ครับแต่ว่าปัญหาที่สำคัญของมะเร็งตับจริงๆทั่วโลกโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย ก็คือว่าเรามักจะวินิจฉัยได้ในช่วงที่มันไม่ใช่ระยะแรก
ค่ะ
คือถ้าเราวินิจฉัยได้ในระยะท้ายๆเนี่ยอันนี้มันรักษาอะไรไม่ได้เลย ครับแต่ว่าถ้าเราวินิจฉัยได้ระยะกลางเนี่ย
อืม
การรักษาเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้คนไข้มีชีวิตยืนยาวขึ้นได้แต่โอกาสหายขาดอาจจะน้อยครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็บางการรักษาเนี่ยก็ราคาสูงอาจจะอยู่นอกเหนือจากสิทธิปกติแบบยาเคมีพุ่งเป้าใหม่ๆนี่โอ้จะ
อ๋อค่ะ
เป็นแสนครับ
อืมเพราะฉะนั้นป้องกันไม่เป็นดีกว่าเนาะอ่ะวิธีป้องกันเลยคุณหมออ่ะถามเดี๋ยวนี้มันจะมีวัคซีนไหมคะป้องกันมะเร็งตับเนี่ยค่ะ
ถ้าป้องกันมะเร็งโดยตรงไม่มีแต่มีวัคซีนป้องกันไวรัสบีนะเนี่ย
อ๋อค่ะอืมอืม
อันนี้ครับแต่ว่าถ้าเด็กเนี่ยเขาจะมีกันหมดแล้วล่ะครับนั่นก็คือตอนนี้หมายถึงว่ามันฉีดเป็นตามนั่นเลยครับแต่ถ้า ผู้ใหญ่ ขึ้นมาถ้ายังไม่เคยฉีด ก็ถ้ามีโอกาสได้เช็คเลือดแล้วไม่มีภูมิก็ถ้าฉีดได้ก็จะดีครับมันเป็นวัคซีนที่แต่มันต้องฉีด3เข็มนะครับแต่ว่ามันไม่แพงครับ
อือฮึ อืม
ถ้าเรื่องวัคซีนครับแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องอื่นเนี่ยก็คือ ถ้าเราก็คือเราป้องกันไม่ให้เป็นโรคตับอะครับโอเคไม่ดื่มเหล้า
ค่ะ
<laughs> แล้วก็พยายามไม่ให้ตัวเองอ้วนรักษาน้ำหนักให้มันปกติอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นเบาหวานก็ควบคุมน้ำตาลให้ดี
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องไวรัสตับอักเสบก็ ถ้าเราก็อย่าไปใช้ของมีคม ร่วมกับใครอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามีความเสี่ยง
อืม
ก็ ควรจะไปเช็คหน่อยเพราะพวกนี้มันเช็คทีเดียวรู้แล้วครับ
ค่ะ อืมอันนี้เราก็สามารถที่จะรู้เท่าทันแล้วก็สามารถที่จะป้องกันโรคมะเร็งตับได้นะคะ
ครับ
จริงๆก็ดูเหมือนไม่ยากเนาะ
ก็แต่ถ้าเกิดคนที่มีความเสี่ยงก็ต้อง ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเช่นเป็นไวรัสบีไวรัสซีอะไรแล้วเนี่ยอันเนี้ย แพทย์เนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่จะคัดกรองมะเร็งเราคือมะเร็งตับเนี่ยเขาไม่ได้แนะนำให้คัดกรองมะเร็งคำว่าคัดกรองคือหมายถึงว่าไม่มีอาการ
ค่ะ
เราจะดูว่ามันไม่มีจุดอะไรหรือเปล่าเงี้ยครับก็คือ
อืม
เราไม่ได้แนะนำทุกคนว่าต้องคัดกรองแต่ถ้าคนที่มีความเสี่ยงเนี่ยก็ควรจะมีการคัดกรองซึ่งวิธีการคัดกรองก็คือการทำอัลตราซาวด์นี่แหละครับบวกลบเจาะเลือดตัวจริงๆมันจะมีค่าที่เรียกว่า
ค่ะ
AFP ครับ Alpha Fetoprotein ซึ่งเป็นไอ้ค่ามะเร็งตับซึ่งหลายครั้งก็จะมีคนชอบไปเจาะครับแต่ว่าไอ้ค่านี้เราไม่แนะนำให้ใช้คัดกรองตัวเดียวนะครับ
อา ค่ะ
มีปัญหามากเลยก็คือบางคนแบบไม่ได้อัลตราซาวด์แต่ไปเจาะไอ้เนี่ยแล้วมันขึ้นพวกนี้มันนิดๆมันไม่เฉพาะเจาะจงครับแล้วทำให้คนไข้กังวลแล้วบางทีมันคงไม่ลงเลยนะครับดังนั้นพวกนี้ก็ต้องทำอัลตราซาวด์
ค่ะ
ร่วมด้วยเสมอ
อืม
ครับแล้วก็คัดกรองไป ถ้ายังมีความเสี่ยงบางทีก็ต้องคัดกรองไปตลอดชีวิตนะครับ ทุกคน
อ๋ออืมค่ะ โอ้แต่ยังไงก็คุ้มเนาะคุ้มกว่าการที่แบบว่าเราจะปล่อยให้เป็นมะเร็งตับ
อ๋อ คุ้มแน่ครับคุ้มแน่เพราะมะเร็งตับนี่มันรักษาไม่ค่อยได้
ใช่
ถ้าเป็นเยอะครับ
ค่ะคุณหมอถามถึงวัคซีนนิดหนึ่งสมมติว่าคนที่เกิดหลังเกิดหลังเกิดเขาเรียกอะไรอ่ะคือ
ก่อน
ยังไม่เคยฉีดอ่ะเป็นผู้ใหญ่ยังไม่เคยฉีดอะไรเงี้ยจะเริ่มฉีดได้ที่อายุเท่าไหร่อะคะ
อ๋อได้ทุกอายุครับเพราะวัคซีนนี้มันฉีดในเด็กได้ด้วยเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรา จริงๆถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วเราไม่เคยฉีดเนี่ย
ค่ะ
เราเช็คภูมิดูก่อนได้
ค่ะ
ครับเพราะว่าในบางคนเนี่ยอาจจะเคยฉีดแล้วลืมหรือว่า
อา
อาจจะมีภูมิจากการเคยสัมผัสเชื้อจากธรรมชาติก็คือจากคนนี่แหละครับแต่ว่าเราโชคดีไม่เป็น
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดเรามีภูมิพวกนี้อยู่แล้วอะ เราก็ไม่ต้องไปฉีดซ้ำ
อ๋อ
ครับหรือว่าถ้าเกิดเราเคยฉีดวัคซีนแต่ว่าภูมิเรามันต่ำคือเวลามันเช็คออกมามันจะมีตัวเลขเลยครับคือถ้าภูมิต่ำเนี่ย
ค่ะ
และเราคิดว่าเรากลัวเรามีความเสี่ยงเป็นพิเศษเรามีญาติเยอะเรามีคนรอบตัวเราทำอาชีพที่มันสัมผัสกับคนเยอะเนี่ยเราก็ฉีดกระตุ้นได้ครับ
อืมค่ะ
ปีนี้มันเข็มละ100 ถึง 300เองครับ
ก็ไม่แพงเนาะก็คุ้มจริง
ไม่แพงครับ
ๆค่ะอ่ะคุณหมอมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไว้หน่อยไหมคะ
อ๋อก็นั่นแหละครับก็มะเร็งตับก็เจอบ่อยนะครับคือพูดถึงมะเร็งตับคนก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยถ้าเป็นแล้วมันไม่ดีรักษาไม่ค่อยหายอันนั้นก็จริง
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> แต่จริงๆแล้วพวกนั้นน่ะคือกลุ่มที่แบบวินิจฉัยได้ตอนเป็นเยอะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเราวินิจฉัยได้เร็วหรือเราป้องกันได้เลยเนี่ยก็จะดีที่สุดซึ่งการป้องกันที่ดีก็คือถ้าเรารู้ว่าเรามีความเสี่ยงอย่างที่กล่าวไปอะครับก็
อา อืม
เราก็อาจจะไปปรึกษาแพทย์นิดนึงว่าตรวจเพิ่มเติมหน่อยแล้วก็ถ้าเราจำเป็นต้องคัดกรอง
ค่ะ
ก็คัดกรองตามที่แพทย์แนะนำคืออย่าละเลย
ค่ะ แค่นี้เนาะป้องกันตัวเองรู้เท่าทันเราก็สามารถที่จะห่างไกลกับมะเร็งตับได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยคุณหมอได้ความรู้นะคะรองศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์เฉลิมรัตน์บัญชรเทวกุลคุณหมอเป็นอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารกลุ่มงานอายุรศาสตร์โรงพยาบาลราชวิถีราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงได้คุยกันอีกนะคะ
อ๋อครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ919ทันโรคกับแพทยสภานะคะเราเจอกันทุกวันอังคารตอน 10:30 น.ส่วนอังคารหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
91 ก้าวทันโรคกับแพทยสภา
ถนนสาย